เอ่อวันนี้ที่เข้าลงพื้นที่ปัญหาที่เจอนี่เป็นยังไงบ้างครับ
คือคือจริง ๆ แล้วปัญหานี้เราสืบเนื่องมานะครับ ตอนแรกผมได้มารับหนังสือร้องเรียนจากชาวบ้าน
อ่าฮะ
นะครับจากท่านผู้ใหญ่
อ่าฮะ
นะครับ และก็ท่านกำนัน
อ่าฮะ
นะครับ อดีตนายกนะครับ
อ่าฮะ
แล้วก็ประสานให้ผมมาปุ๊บเนี่ยผมเองผมมาแล้วรับทราบปัญหาแล้วนะครับ และทีนี้ทางพรรคเองเนี่ยได้ทราบปัญหานี้ด้วย
อืม
นะครับแต่หัวหน้านะครับท่านธีรพันธ์สารีรัฐวิภาคท่านเองก็บอกให้ผมดำเนินการเรื่องนี้ต่อไปนะครับ โดยเฉพาะองค์การสะพานปลานะครับที่มีปัญหากับชาวบ้านอยู่ณปัจจุบันนี้เนี่ยนะครับเป็นองค์องค์กรองค์การสะพานปลาที่ มีรัฐมนตรีช่วยนะครับเกษตรอยู่ในพรรคพอดีนะครับท่านเองเห็นตั้งแต่มีข่าวท่านท่านก็โทรประสานผมว่ามีปัญหาอะไรนะครับพอสื่อสารกันเรียบร้อยท่านเองก็ดำเนินการจะดำเนินการให้ชาวบ้านนะครับเดี๋ยวท่านลงพื้นที่ที่นี่ชุมพรด้วยนะครับปัญหาที่มีเกิดขึ้นณปัจจุบันนี้ครับ
อืม
ในปัญหาในเรื่องของการเช่าที่นะครับซึ่งเป็นที่ราชพัสดุนะครับหรือว่าเรียกอีกอย่างหนึ่งที่นสลนะครับเป็นอำนาจของที่ดินเป็นอำนาจของท่านผู้ว่านะครับไม่มีใครที่จะมีสิทธิ์มาเก็บค่าเช่ากับชาวบ้านเพราะกฎหมายเขาบอกว่าให้ชาวบ้านเนี่ยใช้ ประโยชน์ร่วมกัน
อ่าฮะ
นึกออกไหมฮะแล้วทางนี้เนี่ยฮะพอมาเจอปัญหาวันนี้เนี่ยหนักขึ้นมาเรื่อยๆนะครับโดยเฉพาะหัวหน้าองค์การสะพานปลาเนี่ยยังไปขู่ชาวบ้าน
อืม
ถ้าไม่จ่ายค่าเช่าเขาจะดำเนินคดี
อืม
นะครับเพราะว่าเพิ่งเดือนที่แล้วนะครับหลังจากผมลงเนี่ยชาวบ้านเขาก็ไม่จ่ายเลยเขารอรอรอความชัดเจนเกิดขึ้นนะครับและอีกส่วนหนึ่งนะฮะท่านดูครับขนาดพื้นที่อย่างนี้นะครับบ้านยังไม่ได้สร้างบ้านเก่าอย่างนี้เขายังเก็บค่าเช่าเท่าไหร่นะพี่ชัยเนี่ย
สองพันหก
สองพันหก มันมัน รีดชาวบ้านอย่างแรงนะครับผมเองผมบอกว่าเรื่องนี้นะครับ มันไม่ใช่เรื่องเล็กๆของพี่น้องชาวประมงที่ชุมพรนะครับแล้วก็เป็นเรื่องใหญ่ที่ทางพรรคเองอะฮะยินดีที่จะดูแลและก็ดูแลที่จะแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องหาความชัดเจนให้เร็วขึ้นนะครับก็ขอขอบคุณนะครับท่านประธานกรรมาธิการนะครับท่านเห็นเรื่องนี้นะครับท่านสัญญาได้เห็นเรื่องนี้แล้วก็เชิญพวกผมขึ้นไปนะครับในวันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับเพื่อไปชี้แจงเรื่องนี้ครับก็ผมคิดว่าเป็นส่วนดีนะครับที่พวกเรามาได้รู้ปัญหาของพี่น้องประชาชนเขานะครับและก็พร้อมที่จะเดินหน้าเพื่อแก้ไขปัญหาให้กับชาวบ้านนะครับโดยเป็นชาวบ้านกลุ่มประมงเล็กๆอย่างเงี้ยครับนะครับแล้วก็ยังมีส่วนหนึ่งอีกเดือดร้อนอีกอีกเยอะนะครับ
ครับเอ่อ ครับจากเมื่อเมื่อเมื่อกี้ที่ได้ฟังชาวบ้านเขาพูดนะฮะว่ามาตรการการช่วยเหลือโควิดก็ยังไม่ได้มีรับการได้การช่วยเหลืออะไรเลยเพียง
ไม่มีโดนเก็บย้อนหลังครับ
หรือเก็บย้อนหลังด้วย
ครับผมในฐานะผู้ใหญ่ผู้ใหญ่บ้านนะครับทำหนังสือขอความอนุเคราะห์ไปยังเอ่อองค์การสะพานปลา
ทั้งที่ชาวบ้านมีรายได้เลยเลย อืม
เอ่อสำนักงานใหญ่นะครับ
อ่าฮะ
เอ่อว่าจะขอเอ่อเรื่องผ่อนผันเกี่ยวกับเอ่อค่าเช่านะครับสักปีหนึ่งนะครับ
อืม อืม
เอ่อก็เรื่องก็เงียบไป
อ่าฮะ
เงียบไปผ่านมาสักหกเดือนหรือเจ็ดเดือน สรุปว่ามีการเก็บย้อนหลังนะครับ โดยผู้ที่เสียค่าเช่า สี่ห้าพัน บาทก็ตกเป็น หกเจ็ดหมื่นนะครับคิดมา หกเจ็ดหมื่น บาท ช่วงนั้นซึ่งเราคิดว่าช่วงที่สถานการณ์โควิด รุนแรงชาวบ้านจะได้รับความช่วยเหลือ ก็เหมือนกับถูกซ้ำเติมนะครับไม่เป็นธรรมครับ
ครับยังไงก็ฝากท่านสสเอาประเด็นนี้ช่วยช่วยไปบอก
ครับ
ท่านผู้ใหญ่ด้วยนะครับ
ครับไม่มีปัญหาครับเพราะว่าความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนเนี่ยทางพรรคเราเนี่ยยินดีที่จะดูแลและยินดีที่จะแก้ไขปัญหาให้อยู่แล้วครับ
ครับขอบคุณครับ
ผมเองผมบอกว่าถ้าหน่วยงานรัฐเนี่ยครับมาเบียดพี่น้องประชาชนเนี่ยคนที่รับผิดชอบก็คือรัฐบาล นะครับในส่วนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานไหนผมเองตั้งหวักต้องต้องนานแล้วว่าผมไม่ชอบเลยเรื่องนี้ครับ ไม่ชอบเลยผมเคยเอาเรื่องเรื่องนึงไปพูดในสภาเกี่ยวก้อยในเรื่องของป่าไม้ป่าชายเลนในเรื่องของอ่า คนที่ควบคุมในเรื่องของอ่าทำผิดในเรื่องของพรบป่าไม้ ผมบอกถ้าคุณแล้วจับเขาแล้วดำเนินคดีผมไม่ว่าแต่จับแล้วปรับศาลเตี้ยเนี่ยผมไม่ชอบผมไม่เอานะครับเพราะตังได้แต่คุณคนเดียวหลวงไม่ได้เลยถูกไหมฮะเพราะงั้นแล้วถ้าหลวงได้ตังเนี่ยผมไม่ว่ากันแต่ถ้าหลวงไม่ได้ตังเนี่ยมันเป็นเรื่องที่คุณกับผมต้องคุยกัน นะครับผมไม่รู้นะฮะที่เวลาผมมีงานหน้าที่อยู่ตรงนี้นะครับพี่น้องเดือดร้อนเนี่ยขอให้บอกไม่ว่าเดือดร้อนเรื่องอะไรขอให้บอกนะครับเพราะงั้นแล้วก็ถามจเรว่าผมตั้งแต่ผมเรียนหนังสือกับจเรมาเนี่ยผมเป็นคนอย่างนี้มาตลอด นะครับและพอมาอยู่ภายใต้นะครับการนำของท่านสสลูกหมีผมก็อยู่อย่างนี้อยู่เหมือนสสนะครับเพราะงั้นท่านท่านไม่ต้องกลัว นะครับไม่ต้องกลัวที่ผมจะทิ้งท่านให้เดียวดายแน่นอนนะครับเพราะงั้นแล้วก็ผมเองนั้นวันนี้ก็ขอกราบขอบพระคุณทุกคนนะครับยิ่งทำยิ่งลึกเดี๋ยวได้ลึกได้เจอนะครับแล้วก็ฝากน้องโอด้วย
ครับผม
นะครับถ้าเขาต้องการจะเจอตัวพี่บอกได้เลยพี่มา
ครับผมครับ
นะอย่าให้เป็นวันพุธวันอังคารวันพุธพฤหัสแล้วกันนะครับเดี๋ยวพี่จะมาหาเขานะครับแต่ขอชั้นกรรมาธิการเนี่ยเดี๋ยวผู้ใหญ่แสดงฝีมือให้เต็มที่เลย นะครับ ผมผมว่าเรื่องของท่านเนี่ยครับไม่ใช่เรื่องเล็กๆและไม่เรื่องช้าด้วย นะครับ เป็นเวลาไม่กี่วันที่ผมมาเจอที่นี่มารับเรื่องที่นี่ครับแล้วกรรมาธิการเรียกผู้ใหญ่ขึ้นไปเรียกผู้ว่าขึ้นไปเพื่อสอบเรื่องนี้ครับเพื่อไปอธิบายเพื่อไปอธิบายในชั้นกรรมาธิการมันไม่ใช่เรื่องช้าเลยนึกออกไหมครับเพราะอย่างน้อยท่านรัฐมนตรีนะครับช่วยกระทรวงเกษตรท่านดูแลเรื่ององค์การสะพานปลาและเป็นคนในพรรครวมไทยสร้างชาติท่านหัวหน้าได้บอกแล้วว่าให้เดินให้เต็มที่มาดูแลพี่น้องประชาชนนะครับและผมเองนั้นผมบอกพี่น้องว่าผมไม่ได้ทำแค่ที่นี่อย่างเดียวตอนนี้กำลังดิ้นรนในเรื่องของเอกสารสิทธิที่ดินที่คนครอบครองอยู่ในทุ่งเลี้ยงสัตว์ นึกออกไหมฮะในทุ่งเลี้ยงสัตว์ในนสลนะครับในป่าชายเลนที่ไปกีดขวางที่พี่น้องนะครับแล้วก็ในทุ่งในในเรื่องของกฎหมายซ้ำซ้อนเป็นนโยบายของพรรค คำว่ากฎหมายซ้ำซ้อนก็มีกฎหมายอะไรบ้างครับกฎหมายป่าไม้อุทยานนะครับ เป็นกฎหมายตัวเดียวกันแต่ผู้ปฏิบัติสามชุด นะนึกออกนะครับ ผู้ปฏิบัติทั้งสามชุดผมเคยอธิบายครั้งหนึ่งแล้วหรือเปล่าไม่รู้ที่เนี่ยครับผมบอกว่าผมเคยไปเจอบุคคลที่ถูกจับพกพาอาวุธคือคันเบ็ดมาแล้วไปกับหัวหน้า นะครับเขาลง
ผมก็ต้องเจ็ดพันเนาะ
ก็ใช้นั่นหลังนั้นโดนเจ็ดพัน
หลังไหนเจ็ดพัน หลังนี้เหรอ
เช้าเช้าแต่ตี
นี่ มีดำไม่ชาพันห้ามีแอร์เลยพร้อมเลยเขามีดำโอ้
คอยพาเด็กไป
มาไม่ใช่นี่ ให้เช้า
เสียค่าเช่า
อ๋อไม่ถึง ที่ที่พันเจ็ดพันเจ็ดแล้วก็เอาเดือนสาม สามร้อยเจ็ดสิบอยู่นี่เลย
ค่าสัญญาค่าหมดเลย ค่าสัญญาค่าผลประโยชน์
ใจรวมปี
ใจรวมหมดแล้วท่านสส เนี่ยที่นิดเดียวเนี่ยสี่ห้าพันที่ตรงเนี้ย
ที่รายเดือนก็สี่ร้อยห้าสิบต่อเดือน
เดือนนี้แล้ว
ก็จะสามารถ
หลังหลังนี้กี่ตังค์นะ
อีกกี่บาท
หลังนี้พันห้า
ครับ
ไม่มีคนอยู่นะเก็บของเลย
นั่นแหละเก็บของพันห้าปีละพันห้า
ว้า
โหดจริง
มาแรงเทวะ
เดี๋ยวผมอยู่
สามารถที่รายเดือนได้
เพราะว่ามันทำเพื่อผลประโยชน์มันไม่ทำเพื่อประชาชนรัฐวิสาหกิจมันทำเพื่อผลกำไร
ประกันสัญญา
มันทำเพื่อ
ฟรีไปเลยนะ
ขายส้มตำ เอาร้านส้มตำคุณต้องเสียไหมอ๋อรถรถใช่ไหม
ค่ะ
อ๋อแล้วแล้วมีทำประมงป่ะ
ทำนี่นี่ทำประมงพื้นบ้านเหมือนกันนะท่านสส
ครับ
แฟนทำประมงฮะ
อ๋อ
เนี่ยเนี่ยแฟนแฟนก็ทำ
อ๋อแล้วไม่บอกเดี๋ยวผมจีบนะ เก็บรากเลยใช่เก็บรากเลยใช่
อันนี้ก็เสียค่าเช่านี่
นี่ไปนี่ก็เสียค่าเช่าครับ
สองสองพันหก
นี่ก็เสียค่าเช่า
เสียก็ผมหลังเนี้ยแต่ว่าผมต้องไปชาบ้านอยู่
แต่เสียค่าเช่ากัน
เสียค่าเช่า
อะไรนะอะไรนะ
สองพันหกครับ
โอ้สองพันหก
นี่นี่สองพันหก ที่ทำที่ไหวเก็บของเนี่ยครับสองพันหก
ไอ้ไอ้ร้อยคนนั้น
นี่
ก็บอกว่าเปกมันมาแนวเปก
แล้วก็แล้วก็ไอ้เราพยายามไปสูงข้างล่าง
ไม่เขาเขาทำไปซึ่งไปวางเขาในป่าห้อยครับ
ทำไมไม่ใครรับจ้างทำมั้ง
ก็ มีในในในก็นี่เขาจะเอาของในหนังซาเล้งเนี่ย
อ๋อ นี่ทำขายด้วยป่ะ
ไม่ได้ขาย
นี่จะทำ
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะให้ใครรับจ้าง เรือด้วยหรอกผมเชื่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนาย
เดี๋ยวให้หลังนี้พันห้าปลูกเอง
ตรงนี้ยังไม่ได้ปลูกเสียค่าที่แล้ว
เสียแล้วเสียแล้วตรงนี้ไม่ได้ปลูกที่เสียค่าที่
ไม่ไม่คือเขาอ้างยังไงเราไม่ได้ปลูกเขาอ้างยังไงเขา
คือมันมันเป็นบ้านเก่า
เป็นบ้านเก่าอยู่
เดิมมันตอนมาเก็บค่าเช่าเป็นบ้านเก่าและณปัจจุบันถ้าเราไม่เช่าให้ตังเขาเนี่ย
คือ
เขาจะไม่เขาให้คนอื่นทำถูกไหมฮะ
ใช่
คือเหมือนมาเราจับจองที่ไว้
ใช่ใช่ใช่
อ่าเอาโหดจริงไว้
เขาเขาให้
ผมไปทำที่จอดเรือเนี่ยทำที่จอดเรือเล็กๆน้อยๆ
เขาให้เรือเล็กๆเว้ยนี่ได้มาจอดเรือเล็กๆเว้ย เรือพื้นบ้านเว้ยได้มาจอด
เนี่ยถ้าทำเป็นชุมชนชาวประมงพื้นบ้าน
สวยสวยมากมองว่าสวย
เนี่ยเรื่องตอนนี้ผมทางไว้ไว้ให้ผู้ใหญ่ทำไปกาเป็นปลาล่า
ครับ
ผมทางปลูกปลูกปลูกปิดไว้
ถึงทีหลังนี้เขาเอาไหมนี่
ไม่ไม่เอาไม่เอานี่เขาไม่ได้มาแจ้ง
เวลาของปลาทูพวกมึงเนี่ยขึ้นมาสดๆข้างในเนี่ยครับเนี่ยเนี่ย
ชอบเรื่องนี้
แม่แม่ค้าเขา
ไม่ไม่เดี๋ยวไม่ไม่เดี๋ยวบอกเดี๋ยวไม่ได้จริง
อันนี้ของพี่แดงเหรอ
ผู้ใหญ่หมู่แปด คาบาน่า ผู้ใหญ่กบไหม
ผู้ใหญ่กบ
อ่าขอเบอร์กำนันเลย
กำนันช่วยหน่อยช่วยตัวให้ครับ
นี่ให้ให้ให้ขาเข้ากล้องอยู่ น้ำโลน้ำใส่เจ้าโลโลโล นี่นี่ อ่าก็นายปีรมมา
แกให้มาแล้ว
นายปีรมกับนายปีรมกับกำเนิดนะ
ครับครับ
นี่นี่นี่
โอ้ไปแล้วไปเลย
ได้มามามาแม่เอ้ยโชว์ที่วะกำลังเดิน ช่วยด้วย
นวลให้กินหลอก
มันมันเข้ามาใกล้แล้วอะ
หลายวันเลยมาอยู่อ่ะ
อายุเป็นรายเดือนแล้วค่ะ
หน้าแหวนเหรอข้างแหวน
หลังนี้ไม่ใช่พันห้าหลังนี้พันแปด
เมื่อน่ะเคยเอามาว่าถึงมันลุดนะนะ เขาสร้างให้เรียบร้อยมาแล้ว
เปลี่ยนเปลี่ยนมือมาแล้วเปลี่ยนมือมาแล้ว
อืมเปลี่ยนมือ
ต้องเป็นต้ายวนคือคือต้องการคือคือ
ไม่ไม่เอาตรงนี้ก่อน